เอออาพี่โดม นี่งามทางนี้ก็งามมันจะได้วิว
ฟูจิเมืองเลย
เอามาไผสิเอาให้แน่ทาง
<laughs>
ย่านบ่ได้
ตอนนี้ถ่ายภาพ
ฮัลโหลฮัลโหล
ถ่ายผู้เดียวบ่งามเด้
ค่ะถ่ายภาพ
ให้ผู้เดียวอยู่แล้วบาท
อ
ถ่ายรูป
นี้
ถ่ายผู้เดียวบ่งามเด้อขอบอก
โอ้ยด้ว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 ย
one two three
โอ้ย
มามายูทูบเบอร์
มาพี่อ้อยขึ้นมา
ด้วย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 
พี่อ้อยขึ้นมาทั้งเทิงพี่
โอ้ย
ให้เพิ่นห้องอยู่แล้วเดี๋ยว
เอา ถ่ายรูป
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นไป ขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้น
one two three
เดี๋ยว ตามไป
ไป
โน่น
บ่ได้ถ่าย
โอ้ย
เรียกแล้ว
ถ่ายรูปอยู่บ่ได้ถ่ายน้องมูแล้วไป
เรียกแล้ว
โอ้ยขึ้นไป
ผู้เดียวเพิ่นใช้ก็ถ่ายให้
ลองหลีเรียกแล้ว
โอ้ยสวยสวยสวย
<laughs>
เพิ่นบ่มีผู้ถ่ายบ่มีผู้ถ่ายให้ตี้นั่นเพิ่นไปก่อน
สวย สวยมากเลย
ที่นี่ภูป่าเปาะนะคะ
เหนื่อย
หรือฟูจิเมืองเลยจ้า
ไป ฟูจิเมืองเลยภูป่าเปาะฟูจิเมืองเลย
โหนงทายลงมาแน่นั่นทายแน่
ฟูจิเมืองเลยจ้
สวยสวย
ทายลงมาเพิ่นว่าเพิ่นอ
า
ถ่ายแล้วน้ำแอร์บอก
ยู่เทิงๆพุ่นเดี๋ยว
สวยมากค่ะ
ทายเพิ่นอยู่ว่าหันทายเพิ่นอยู่แต่ว่าไกลๆ
โอ้ นั่นเพื่อนขึ้นไปแล้วครูอ๋อยเหนื่อย
มามา เพิ่นสิทายให้นะคุณนาย
ดูทางขึ้น จะปีนได้ไหมนี่
ถ่ายรูปอุ้ยคนเก่งขึ้นไปข้างบนแล้ว
นั่นคนเก่ง
หนูอย่าเพิ่งไปหนูเธอลงมาลงมาอยู่หัวแถวเดี๋ยวสิขึ้นไปทางให้เล็กอย่าฟ้าไปให้น้องทายนำ
คนเก่งขึ้นไปแล้ว เดินเดินเดิน
เพื่อนกำลังเดินขึ้นไป
บ่ให้น้องลงมานี่ลงมานี่ทาย
ปีนขึ้น
อ๋อเหนื่อย
สิได้ทายให้
โอ้มีแต่คนแข็งแรง
กำลังดีค่ะกำลังดี
แบกหนาเอาเด้อ
ขนาดอากาศหนาวๆ
ก่อนหน้าสลับกันนะคะ
60 กว่านะคะนี่ที่มากันนี่
ก็ไม่ได้หนาว
ก่อนหน้าสลับกันนะคะ
<laughs> มีแต่ 60 กว่า
อ่ะ
เห็นไหม
คุณโหนงหันมาคุณโหนง
16ก็มี
โหนงมานี่โหนงยกคอล่าไว้ สลับกันสลับกันยาย
เอา
จัดคือจัดเด็กหน่อยมันกันนะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
one two three
โอ้บรรยากาศ
งาม หนึ่งสองสาม มา
มาสวยสวย
โอ้โอ้
แล้วแน่น่ะผู้เดียวผู้เดียวน่ะทั้งเทิงน่ะถ่ายแล้วแน่น่ะตานึงนั่น
ปีนค่ะปีนปีนขึ้นข้างบน
ปีนขึ้นไป
ปีนขึ้นข้างบน
สวัสดีค่ะทุกคนที่เข้ามา
ไป เขาถ่าสาวลาวดิเดี๋ยวนี้
โอ้ย YouTube นี่พ่อมาเนาะ
จ้ะขณะนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไปที่จุดชมวิวนะคะ
ไม่ยังดอกเพิ่นหนาวเพิ่นเลยขึ้น
จุดชมวิว
ไม่ถ้าขึ้นไปก็โอ้นะ
นั่นล่ะมันได้
360 องศาเลยนะ
เรามาแล้วเราต้องขึ้นไปให้ถึง
เออ
นี่วิวนี่ก็งามไป
ใช่
แมน
เออ แหงสูงแหงวิวสวย
อากาศเย็นปานกลางค่ะ ไม่เหมือน ช่วงที่เราเดินทางขึ้นมาโอ้ยเย็นมากเลย ช่วงประมาณ 5:30
ตอนนี้อากาศกำลังพอดี
ตอนนี้ก็ประมาณ 6:30
เย็นพอดีเลย
เฮ้ยแต่ว่าหอบแล้วเริ่มหอบแล้ว โน่น
อ้อมกอดแห่งขุนเขา
ขึ้นไปก่อนแล้วนั่น ลองหลี
เออ
60 กว่านั่นนะ60 กว่า แข็งแรงมากเลย อันนี้จุดชมวิวอีกที่หนึ่ง
ไผละสิได้
จุดเช็คอิน
เขาถ่ายวิดีโอเนี่ย
จุดเช็คอิน จุดเช็คอินนะคะ
จุดผัก
นี่จ้ะ
เติมแรงใจไปให้ถึง
ออกกำลังกายออกกำลังกาย
ไป
เราจะเก็บภาพไว้ในไลฟ์นี้
ชัดชัด เป็นเพิ่งแห่งชัด
ไปปีนต่อแต่ละล่องหลี
ไป พูดเรื่องนี้ไป
โอ้นั่น
พูนไปละ
ดง ผู้เดียวเหรอ
ปีนต่อปีนต่อนี่
ธรรมดาได้ล่องดี
ขั้นบันไดก็แบบธรรมชาติค่ะ
โอ้ย
บันไดดิน
เป็นดิน
ผู้ทาง
บันได
นี่
นี่เก่ง
ดินเนาะ
ครับ
ขุดดินเป็นขั้นบันได
ผู้เฮ็ดขันบันไดนี่ที่เก่ง
แต่ดีที่เป็นดินเหนียวเนาะ นี่ค่ะ
แต่ไปยังฝนนี่
ในอนาคตคาดว่าจะเป็นปูนซีเมนต์
ไปย่ามฝนสิเละตุ่มเปนี่เนาะ
สวัสดีจ้า
ย่ามฝนเละตุ่มเป
สมใจ ขอบคุณสมใจจ้าที่เข้ามาส่งกำลังใจ
เอ้า เฮาคือบ่ได้ถ่ายป้ายนี่
มาเที่ยวภูป่าเปาะค่ะ ภูป่าเปาะเมืองเลย
ว้าว นิดเดียว
นี่ค่ะ
ลองเดียว
กำลังจะปีนขึ้น ไปจุดชมวิวจุดที่5
นิดเดียวนิดเดียว
ให้ดูด้านล่างค่ะดูด้านล่าง โอ้ยหอบแล้ว ขออนุญาตหอบ นี่ ขึ้นรถมาตั้งแต่ตี 5ค่ะตอนนี้ก็ประมาณ